ครับผมคลิปนี้จะพาทุกท่านมาอยู่ณสนามวอลเลย์บอลนะฮะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอล รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมสีส้มหมู่ที่ 9 กับทีมสีเขียวหมู่ที่ 12 นะฮะ ทั้งของทีมนี้ก็เล่นกันอย่างเต็มที่ในบรรยากาศกันสนุกสนาน นี่คือบรรยากาศของกีฬาสีศรีนวลสัมพันธ์เกมภายในปีนี้ เนี่ยบรรยากาศในสนามก็เต็มที่ บรรยากาศกองเชียร์นะฮะเราก็จะมองให้เห็นเลย เห็นรอบขอบสนามมาเชียร์กันอย่างเต็มที่สนุกสนานไปด้วยกัน อ๋อ เห็นไหมฮะนี่บรรยากาศกองเชียร์คือสีสันของกีฬาศรีนวลสัมพันธ์เกม ปี 2563 นะฮะ เรียกว่าแน่นกันเลยนะฮะแน่นขอบสนามไปเลยด้านสนามฟุตบอลนะฮะก็จะเป็นการแข่งขันฟุตบอล ระดับมัธยมศึกษา นี่นะฮะจะพาทุกท่านมาดู นี่คือสีสันของกีฬาศรีนวลสัมพันธ์เกมภายในปีนี้ นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีบ้านขามน้อยมีบ้านโนนตะแบกมาด้วยนะฮะนี่เชียร์กันอย่างเต็มที่ นี่กองเชียร์ของทางด้านสีเขียว นะฮะมองเห็นแล้วเป็นภาพที่ดีมากดูสวยงามมากนะฮะ เห็นแน่เห็นไหมฮะ นักกีฬาก็เล่นกันอย่างเต็มที่ สีเขียว แต้มก็ไม่ห่างกันอะไรฮะเล่นกันได้ความสูสี นี่สนามวอลเลย์บอลนะครับ ที่สนามตะกร้อซึ่งอยู่ภายในโดมของเรา ก็ยังมีนะฮะ เนี่ยจะพาทุกท่านมาที่สนามตะกร้อการแข่งขันตะกร้อนะ นี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับผม ระหว่างสีส้มบ้านสีนวลหมู่ที่ 9 กับบ้านโนนตะแบกหมู่ที่ 11 นี่เข้าสู่เซตที่ 3 แล้วนะฮะเล่นกันได้อย่างสูสี
ลงแล้วนะครับ
สีส้มได้ลูกนะฮะถีบเข้าไปนะ
ก็ถือ
ทำได้ดีมากนะฮะ
ที่เข้าเสมอกัน
บรรยากาศสนุกสนานเป็นกันเอง
สองนะครับ
ดูความสวยงาม
ดู นะครับว่าใคร
กองเชียร์ก็เชียร์กันอย่างเต็มที่นะฮะนั่งอยู่ในหัวล้นสนามมาเลยครับ
ทีมแดงนี้อาจจะเป็นผักรวมผักกาดที่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปทางด้านใต้นะครับ
เนี่ยจะเห็นนั่งเชียร์กันอย่างมีระเบียบ
แล้วก็
ตบไม้ตบมือนะฮะ
สีเขียวก็ไม่
นี่ท่านพี่นี่มาตั้งแต่เช้าเลยนี่
ใส่ดอก
นะฮะดูสิครับ
เธอจะท่องก็ตั้งลง
เห็นเลยนะฮะ
เสียอะไรได้เป็นตัว พี่น้องเอ้ยเจ้าสันมาที่แน่ลูกหลานเจ้ากำลังสีประตูเขาไปแล้วไม่เป็นการซอยกันดูแลกันนะครับ
นี่สนามตะกร้อนะครับ สีส้มหมู่ที่ 9 วันนี้นี่ฮะชิงเข้าไปเลยนะฮะทั้งหมด 4 รายการ
เอาเขา ที่นี่อันว่าสีไหนไข่ก้อนขึ้นมาชนะแน่นอนนะครับ
นะฮะ
เดี๋ยวคอยดูนักกีฬา ของทีมนี้เคยจะ
นี่นะครับภาพบรรยากาศที่ดู
ได้ หรือ ได้ก่อนนะครับถ้าใครเข้าก่อน
อาจจะรีวิวให้ทุกท่านได้เห็นภาพ
ว่านะครับ
ในมุมกว้างๆนะฮะ
การอุณหภูมิของ อากาศมาพูด ผมจะดูเป็นภาษาของผมนี่แหละ
นี่เป็นสนามกองเชียร์ของ
นะครับตอนนี้สี แดงกับสีส้มโอ้โห
ตะกร้อเซปักตะกร้อนะคู่ชิงชนะเลิศ
สุดยอดเลยโอ้ตลอดเลยเพราะว่ามันขาดอย่างนี้
นี่ท่านสมาชิกนะมาควบคุมทีมหมู่ที่ 11
ว่ากันเนาะมันขาดอะไรสักสิ่งสักอย่างมันก็ย่อมขาดเป็นของธรรมดา
ท่านธนทัศน์นางแก้ว
แต่มันไม่ครบสุด
นักกีฬาก็เล่นกันได้อย่างสูสีนะฮะเต็มที่กับเกมของการกีฬา
ต้องไม่เกี่ยว ไม่สติดีนะครับว่ามันอ่อน ลูกไม้เนี่ยครับไม่กับความกันนะครับ
จะพาทุกท่านมาดูที่นี่อีกนะฮะนี่
อย่างการตรงไปก่อนนะครับ
บรรยากาศของเรา
นี่รอเลี้ยง นะครับ ที่ใจเขาคนว่าดอกผมไม่ค่อยว่าดอก
นี่นะฮะสนามวอลเลย์บอล
แต่เป็นสีว่าไป ผมเองก็เป็นเมื่อไหร่
สีเขียว
ว่าดาคนเอง
บรรยากาศก็ดีดีนะฮะวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
แต่ว่า เป็นสิ่งที่บ่เคยเสียเสีย
ทำให้นักกีฬาโชว์ฟอร์มกันได้กันอย่างเต็มที่
ครับ ไปดูเก่า เป็นใจจะได้แต่ใช่อยู่ดอกไปให้เขา
นะดูนะฮะวิธีการเล่นโอ๊บเข้าไปแล้วนะฮะสีส้ม
เขานะครับ สีส้ม ได้เข้ามา
ตอนนี้แต้มยังสูสีกันอยู่นะฮะ
เสือโหมเข้าไป
สีส้มจะตามอยู่8-9เล่นกันแบบพี่แบบน้องนะฮะถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นศึกสายเลือดนะครับ
ครับ พอ
สีนวลหมู่ที่ 9 กับสีนวลหมู่ที่ 12 เป็นวอลเลย์บอลคู่ชิงชนะเลิศ
จะเห็น ถอย เอา โอ้โห ตัวเล็กนี่ยังไม่กล้าเข้ามาตัวใหญ่ เพราะ เขาเข้าเขาก็เป็นใจว่าเข้าไปทุกตัวเล็กเป็นเขาได้
ก็จะพยายามจับภาพเนี่ยนะบรรยากาศทางกองเชียร์
ทุกทักษะของการเล่นนะครับตัวเล็กก็
นี่กองเชียร์
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กก็เข้ากับตัวใหญ่ง่าย
เดี๋ยวผมจะ
กีฬาเขาไม่ชอบยากใจ
คลิปนี้นะฮะก็ขอ
ดันกันนะครับเขา มีทักษะของการเล่นของเขา
ยุติแค่นี้นะฮะขอบคุณท่านมากนะฮะที่ติดตามทางช่อง YouTube ไผ่สีทอง Channel และแฟนเพจ
ความคล่องตัวความฉลาดของที่ต่างนะครับ
ไผ่สีทองวิถีชีวิตวิถีแห่งธรรมชาติ
เล่นเกม ตอบอยู่